เอานี้อ้วนร่ำรวยออกมานอกสถานที่นะครับ มาเจอ ร้านสองแม่ลูก วันนี้มีเมนูแนะนำ สาคู อัญชัน ถือว่าอร่อย อร่อยเลย ก็อยากให้ลองแนะนำกันนะฮะ เดี๋ยวอ้วนยังไม่ได้ขอช่องทางการติดต่อของแม่ค้ามาเลย แล้วยังไงถ้าได้ช่องทางแล้วก็จะ มาแจ้งให้ทราบอีกทีใต้คลิปแล้วกันเนาะ สั่งทานได้นะครับละแวกแถวหมู่บ้านสหกรณ์เสรีไทย เส้นนี้รู้สึกว่าจะมีวิ่งไปส่งนะครับ ค่าจัดส่งถูกกว่าแก๊ปถูกกว่าแพนด้าแน่นอน เป็นการทำแบบ บ้านๆนะครับทำกินกันเองในครอบครัว แต่ถือว่ารสชาติดี เรา สนับสนุนคนสู้ชีวิตนะครับ ทุกคนนะครับ อย่าไปท้อครับ วิกฤตนะครับอย่าคิดว่าเป็นวิกฤต มันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆ ไม่มีหรอกครับวิกฤต ถ้าเรามองวิกฤตให้เป็นโอกาส นอกจากที่เราไม่เคยทำของอะไรขายเนี่ยได้ทำของขาย เพิ่มอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเดียวไม่พอหากินนะสมัยนี้นะ ทำได้เนี่ยขายได้ ขายไม่ได้ก็กินเอง อันนี้คือการมันเป็นความคิดแนวบวกนะครับ ของ คนแล้วเราจะคิด ไอเราไปนั่งคิดเราทุกข์เคยได้เดือนละ50,000 60,000 70,000ว่าตอนนี้ไม่มีงานไม่มีรายได้ ทำยังไงดี ตายดีกว่า ถ้าอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ แต่ถ้ายังแข็งแรงอยู่ก็สู้กันต่อไป อ้วนร่ำรวยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่สู้ชีวิตนะครับ ที่สวนปฏิบัติธรรมก็ บรรยากาศดีครับลมเย็น มีน้ำพุด้วย แต่ก็น้ำที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เราเย็นเนาะ ฝากติดตามช่องอ้วนร่ำรวยนะฮะ ให้กำลังใจคนสู้ชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องใหม่นะครับ กับคนสู้ชีวิตนะครับ อ้วนร่ำรวย อายุวัณโณสุขังกตังกันเยอะกันทุกคนนะครับ สำหรับผู้ที่กด Subscribe กดแชร์ให้อ้วนร่ำรวยนะครับ ขอบคุณมากครับผม